สวัสดีค่ะ พระแม่อุมาพยากรณ์นะคะ มาดูดวงรายวันค่ะของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อย่าลืมว่าไพ่นี่ดูส่วนรวมนะคะ ว่าจะไปตรงกับใครไพ่วันต่อวันค่ะ วันนี้ดีหน่อยนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ แต่คุณก็เป็นน้ำที่ล้นถ้วย คุณมีความสุข คุณหน้าตาคุณยิ้มแย้ม คุณจะอะไรคุณไม่ชอบคำแนะนำจากใคร ชีวิตคุณมีทางคุณคิดว่าคุณทำด้วยตัวเอง คุณไม่พูดไม่จา คุณมียิ้ม คุณมีเสน่ห์มีความสุขเนี่ย แต่คุณ ใครมาเตือนว่าทำอย่างนี้แนะแนวคุณอย่างนี้อย่างนี้ คุณไม่ฟังใครแต่คุณไม่โต้ไม่ตอบนะ ดวงคุณดีนะ แบบว่าคุณอยากจะทำบุญคุณก็ทำของคุณเองไม่ต้องใครมาสอนมาสั่ง อะไรอย่างเงี้ย ชีวิตวันนี้นะ วันนี้แลกถ้วยหนึ่งถ้วยไปแล้วหนึ่งถ้วยน้ำเต็มรถแลกถ้วยแลกความสุขในครอบครัวเหมือนมีความรักเข้ามาก้ำกายนะ ต้นไม้ดอกสีชมพูเห็นไหม ถ้าคนหนุ่มสาวเจอความรักคนเกิดวันอาทิตย์ เจอรักก็เหมือนมีความสุขแบ่งปันความสุขให้การถ่ายเท มีแบบแบ่งกันความสุขอุดมสมบูรณ์มีคนอยู่เหมือนว่า ตัวคุณถ้าไม่ได้เจอก็ไม่เป็นไรแต่ตัวคุณน่ะมีคนเอื้ออาทร คนห่วงใยมีคนรักถึงจะเป็นคนแก่ก็ลูกหลานบริวารก็เอื้ออาทรห่วงใยในตัวคุณดี วันนี้การกินกันอยู่อุดมสมบูรณ์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คุณอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะดีหมด แต่คุณก็เหมือนว่ามีทุกข์ทางใจนะ บุญกุศลก็ยังดีนะ ถึงคราวคุณแทบจะตกนะ คุณไม่ได้ตก ถึงคุณจะทำไม่ดีดวงจะมีเคราะห์คุณตกลงแฮงแมนเนี่ยหมายถึงคุณตกลงมาเนี่ยดูสิ ยังไม่ทำมีเหมือนว่ามีสิ่งมารองรับ มีปลาตัวเนี้ยมารับไม่ให้กระแทกไม่ให้เจ็บไม่ให้อะไรเงี้ยคือว่าคนเราต้องคุณก็มีแค่สะดุดแต่เครียดแต่ความลับอยู่ในใจไม่บอกใครนะคะ คุณสร้างปัญหาชีวิตด้วยตัวคุณเอง คุณไม่บอกใคร ไม่เล่าเรื่องทุกข์เรื่องร้อน ไม่เล่าเรื่องเครียดของตัวเองให้ใคร อยู่แต่ในใจของคุณนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ เหมือนคุณแอบรักเหมือนกันเนี่ยที่ว่าเนี่ยคุณไปเจอเนี่ยถ้าคุณบอกรักหรือว่าคุณบอกว่าชอบนะคนหนุ่มคนสาวคุณบอกว่าชอบแสดงอาการให้เขารู้ชีวิตคุณก็แบ่งปันมีความสุขแต่คุณเก็บเงียบคุณก็กลายเป็นทุกข์อะไรอย่างเงี้ยให้คุณคิดให้ดีคิดดูเอาดีๆ ถึงจะไม่มีเหรียญแต่คุณก็ไม่เดือดร้อนนะคะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ วันนี้ทำอะไรก็ได้แต่ว่าคุณเป็นคนที่คิดมากสักหน่อย เป็นคนเคร่งเครียดคิดมากเรื่องอะไรมันก็ไม่ได้ผ่าน วันนี้เป็นวันอะไรของคุณเป็นวันที่คิดมากนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เตือนไงคุณเป็นวันคิดมากก็เลยไม่เตือนเรื่องว่าอย่าไปเชื่อใครอย่าไปเจรจาอย่าไปเซ็นสัญญาอะไรเงี้ยคุณคิดมากวันนี้คุณเตือนตัวคุณเองคุณน้ำล้นแก้วคุณไม่ได้ฟังใครนะคะสำหรับคนเกิดวัน อาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์นะคะ ดวงนี้เป็นดวงรายวันนะคะ ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ห้าหมายถึงที่ทำงานคนเกิดวันจันทร์นะ หน้าการงานหน้าที่ทำงานหรือคุณจะตัดสินใจทำอะไรมันเหมือนคุณสับสนนะทำคุณสับสนวุ่นวายแต่คุณก็คิดได้เคลียร์ได้ชีวิตคุณตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะทำอะไรเหมือนว่าจะมีคนคอยช่วยเหลือจะไม่ว่าการงานหรือว่าคุณอยากจะได้งานคุณการงานการเรียนแห่งความสำเร็จวันนี้คุณมีความช่วยเหลือชีวิตคุณมองโลกเป็นสีชมพูหมดนะวันนี้เหมือนคุณไปได้เจอสะดุดไม่ว่าสาวว่าแก่หรือว่าเป็นหนุ่มว่าแก่ เหมือนไปสะดุดแล้วมันทำให้คุณอะ ใจคุณอะเหมือนแบ่งปันเหมือนว่ามีความสุขมีคนช่วยเหลือหนึ่งเหนื่อยงานก็เหมือนมีคนช่วยเหลือคุณอะไรคุณจะทำอะไรก็มีคนช่วยเหลือไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะคนหนุ่มคนสาวอาจจะไปเจอใครที่ทำงานที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็วันนี้เป็นวันที่แบบวันนี้ถึงจะ คู่รักก็คุยกันได้ดีไรบ้านเลยครัวเรือน สามีภรรยาก็คุยกันได้ดีคุยอะไรเป็นสีชมพูไปหมดเหมือนว่า มันคุยเข้ากันได้ดีจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งมีความสุขในครัวเรือนนะคะสำหรับวันนี้ แต่ว่าการเงินคุณไม่ขัดไม่สน อาจจะมีมันมีพลังของคนหนุ่มมันก็ไม่ใช่ก้อนใหญ่นะคะคือหนึ่งเหรียญของเจ้าชายนะเจ้าชายไม่ใช่พระราชาหนึ่งเหรียญของคนหนุ่มก็ยังไม่ใช่เป็นเศรษฐีแค่มีมาให้คุณคือมีลาภลอยมาให้คุณอาจจะได้ลาภลอยจากของกำนันที่ถูกใจหรืออาจจะได้เงินด้วยการเสี่ยงโชคก็ได้ในวันนี้มันมีสิ่งดีๆหรือได้รับข่าวดีเลยหนึ่งเหรียญอันนี้คือเหรียญที่ทำให้ชีวิตคนเรามีเงินน่ะมันสดชื่นใช่ไหมแล้วคุณเนี่ยในหนึ่งเหรียญบางทีคุณไม่จำเป็นเพราะคุณมีอยู่แล้วไง คุณมีอยู่แล้วมันอะไรก็ได้เพราะวันนี้ไม่ได้เดือดร้อนไม่ต้องใช้เงินมากแต่ใช้ชีวิตไปเราอยากกินเราก็มีกินอะไรเงี้ยเรามีสองถ้วยเนี่ยเราก็แบ่งปันถึงไงก็มีคนช่วยเหลือแบ่งปันให้คุณกินแต่ว่าเนี่ยเหมือน ไพ่ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นลาภลอยก็ได้ซื้อหวยกับคนหนุ่มหรือว่าเป็นข่าวที่จะส่งมาก็ได้แต่ละคนมาไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็ได้เงินเจอเงินไม่มากไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งนะคะแต่ว่าเหมือนว่าได้รับข่าวดีก็เหมือนมีความสุขให้เหมือนมีโชคมีลาภอะไรอย่างเงี้ยได้รับข่าวดีได้รับข่าวดีเรื่องความรักเนื้ออะไรได้รับข่าวดีเรื่องงานใหม่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยคือมีสิ่งดีๆลงท้ายวันนี้เป็นวันดีของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะจะไปตรงของใครเป็นแนวทางให้คิดให้ระวังนะคะ คาถาแห่งความสำเร็จคาถาแห่งความยิ่งใหญ่การงานคุณมั่นคงนะคุณเป็นคนที่มีความสำเร็จเรื่องหน้าที่การงานหรือชีวิตที่มั่นคงนะคนเกิดวันอังคารเป็นคนที่มันมีความมั่นคงในชีวิตแต่ มันมีคนมันมี กรรมเป็นคนเครียดนะกรรมเป็นที่ตั้งของตัวคุณต้องใช้สติให้ได้นะคุณมีกรรมเนี่ยคุณนะวางอะถึง เหมือนบางทีเบื่อหน่ายท้อแท้มันอะไรจะเกิดขึ้นก็เกิดวะฉันวางแล้วฉันไม่สู้ไม่รบอ่ะฉันวางฉันขอขมากับเจ้ากรรมนายเวรฉันวางฉันนั่งเนี่ยปรงอะไรก็ได้ไม่ต่อลู่ไม่ต่อสู้นะยอมทุกอย่างไม่ว่าเรื่องอะไรใช้ชีวิตแต่ว่าตอนนี้คุณเหมือนปรงได้อะไรได้คุณใช้สติเป็นที่ตั้งนะ ใช้สติเป็นที่ตั้งคนดวงมันจะดีมันก็ดีใช่ไหมสี่เหรียญเนี่ยคุณก็มีเงินตัวคุณก็การงานมั่นคงนะ การงานมั่นคงการเงินก็มีใช้นะมีใช้มีเก็บมีกินมีความสุขในครัวเรือนและครัวเรือนคู่ครองหรือแฟนหรือคนรักใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ขัดไม่สนนะมีเรื่องดีๆเหมือนนำโชคแต่ชะตาคนมีกรรมนะวันนี้เหมือนพลังงานแห่งการบางทีก็ท้อแท้บางทีก็ เหนื่อยหน่ายจะเลือกไงแต่คุณเลือกทางที่ยอมแพ้คุณปักดาบดาบสองอันนี้มาปักลงดินแล้วทำอะไรคุณก็ไม่ได้เหมือนโรคภัยไข้เจ็บก็ทำคุณไม่ได้นะคะวันนี้นะคนเกิดวันอังคารถ้าจะถามว่าดีไหมดีดีแต่ถึงคุณจะดีด้วยอำนาจวาสนาเรื่องการงานเนี่ยคุณเป็นการงานคุณทำอะไรจะทำอะไรคุณมีอำนาจมีการที่ทำความสำเร็จนะถ้าคุณจะทำเนี่ยแล้ว มีอำนาจวาสนาเรื่องการเงินคุณเป็นคนที่ไม่ขัดสนนะคะ ถึงคุณจะอยู่ในฐานะที่ไม่ดีแต่คุณก็สามารถว่าทำงานให้มีเงินเข้ามาไม่ต้องมาอุ้ยนอนไก่น้ำผักจะเอาเงินที่ไหนกินไม่ใช่ไม่ตกต่ำขนาดนั้นนะคะดวงคุณดีแต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณจำนนนะจำนนกับชะตาพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรมันหมอกอะไรเนี่ยคุมแต่ก็ไม่ได้คุมคุณมากเลยล่ะมีแสงจันทร์แสงนวลมาส่องให้ยามค่ำคืนเพราะคุณใช้ชีวิตแบบมีสติคุณปล่อยวางดาบไม่ต้องสู้รบตบมือกับใครคุณวางคุณอยู่เงี้ยเหมือนเป็นคนที่ให้อภัยคนเกิดวันอังคารถ้าคุณให้อภัยบุญกุศลก็จะตอบแทนมาเป็นสิ่งที่ดีๆอันนี้เพราะฉะนั้น สิ่งที่คาใจสิ่งที่ทำเรื่องไม่ดีคุณอภัยอภัยและบุญกุศลก็จะมาหาคุณนะคะของคนเกิดวันอังคารถ้าจะถามเนี่ยวางดาบวางดาบวาง คุกเข่าวางดาบก็เหมือนว่ายอมฉันยอมและอะไรก็ได้ปรงและไม่อยากยุ่งไม่อยากเกี่ยวอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งดีๆมาให้คุณนะเหมือนว่าคนเราทำความดีความดีก็จะตอบแทนคุณจะได้รับข่าวดีจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ คุณก็มีพลังดีๆมาคุณสู้ได้เพราะคุณต้องใช้สตินะคะของคนเกิดวันอังคารค่ะต่อไปของคนเกิดวันพุธนะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธใช้เนี่ยเริ่มตามา <coughs> วันเดียวนะคะใช้ลืมตามาอย่าหงุดหงิดนะอย่าคิดมากอย่าเดินออกไปคานที่คุณยืนอยู่ตรงไหนคุณอยู่ตรงนั้นคุณอย่ากลับหลังหันอย่าย้อนไปแล้วคุณจะมีความทุกข์นะคุณให้ใช้ชีวิตไม่ว่าเรื่องงานเรื่องอะไรอย่ามาโหหุนหันแล้วเดินออกไปหรือว่างานนี้โอ้ฉันไม่สู้ฉันไม่ทำฉันรำคาญอย่าทำเพราะที่คุณเดินออกไปมันไม่มีแสงสว่าง แม้แต่พระอาทิตย์พระจันทร์อะไรแล้วแต่มันจะมีแสงมัว มาบัง คุณอย่าหันหลังกลับไปคุณผมสมมุติว่าคุณเคยเดินกลับออกมาจากที่ตรงนี้ คุณเขาเรียกว่าไม่หันหลังกลับ ถ้าคุณหันหลังกลับไปที่ตรงนี้ คุณไม่มีแสงสว่าง ไม่มีสิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธนะ วันนี้นะ คุณต้องใช้สติเป็นที่ตั้งนะ ใช้สติไปที่ตั้งแล้วคุณจะฝ่าฟันความสำเร็จให้ได้ การงานคุณต้องอดทนนะ คุณไม่ปันการไม่ว่าคุณจะทำงานหน้าที่ไหนทำงานอะไร ไม่ว่าจะเป็นบัญชี ไม่ว่าจะเป็นช่าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ ปัญหาอุปสรรคมีให้คุณทุกอย่าง และคุณก็จะฝ่าฟันไปได้ เพราะว่าราชานั่งบัลลังก์พอถ้าคุณฝ่าฟันไปได้ คุณก็ขจัด เหมือนว่า คุณก็ได้ดีไงได้นั่งได้บัลลังก์คือราชานะ ราชาแต่ว่าปัญหาของคุณคุณต้องใช้สติ วันมันเป็นไพ่วันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นลืมตามาได้ข่าวไม่ดีหงุดหงิดเรื่องภรรยาหงุดหงิดเรื่องสามีอะไร ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องหันหลังออก ไม่ต้องเดินออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะเกิดปัญหาชีวิต เพราะฉะนั้นคุณต้องอยู่ให้ได้ภายใน 10 ชั่วโมงแล้วกันไพ่วันหนึ่งคุณแค่แสงมืดพอบางทีนะคุณหลับไป คุณตื่นมาก็พรุ่งนี้มีสิ่งดีๆลอยเข้ามาแล้วก็ได้ เพราะมันเป็นวงเวียนชีวิตเป็นชะตาชีวิตมันจะหมุนผ่านไปเรื่อยๆ ตามแต่บุญใครกรรมมันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ ปัญหาของคนเกิดวันพุธปัญหาแต่คุณก็เอาชนะได้ คุณเป็นคนเก่งคนมีฝีมือถ้าคุณไม่ประมาทนะคะ คุณจะฝ่าฟันไปทุกสิ่งได้ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ คนเกิดวันพุธต้องใช้สติเป็นที่ตั้งค่ะ สำหรับคนเกิดวันพุธวันนี้นะคะ ต่อมาก็ของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสค่ะ คนเกิดพฤหัสคุณเป็นคนสุขุมนุ่มลึกเป็นคนใจเย็น บางครั้งเนี่ยพอลืมตาปัญหาที่คุณค้างคามาแต่ไหนไหนไหน มาเป็นเดือนเป็นปีเนื้ออะไรเงี้ยคุณปงนะคุณวางและคุณไม่อาฆาตแค้นใครและคุณอยู่แบบปงคุณต้องผ่านไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยลืมตามาคุณก็ปงได้ คุณไม่เอาเรื่องเอาราวกับใครนะคุณปงได้คุณมีชีวิตอย่างมีความสุขอุดมสมบูรณ์การกินการอยู่นะการกินการอยู่อุดมสมบูรณ์คุณจะมีความสุขในครอบครัวของคุณนะคนเกิดวันพฤหัสมีความสุข ทุกคนมีอดีต เข้าใจนะคะ ทุกคนมีอดีตคุณเนี่ยที่ตื่นลืมตามาเนี่ยคุณคิดว่าทุกอย่างที่คุณโกรธมาโมโหมาเลิกและไม่ยุ่งคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวนะคนเกิดวันพฤหัสเพราะโกรธ คุณโกรธคุณก็โกรธเลยเนี่ย เครียดแค้นมาพอคุณปลงได้คุณวางดาบเนี่ยวางดาบคุณนั่ง อโหสิกรรมนะคุณอโหสิกรรมให้เขานะคุณเหมือนอโหสิกรรมคุณปลงนะเพราะว่ามันจะเหมือนชะตามันเป็นชะตาของคุณงานโชคดีที่คุณปลงนะถ้าคุณไม่ปลงคุณจะเดือดร้อนเพราะว่าใจเนี่ยมันเรื่อง มันเหมือนเรื่องในอดีตที่คุณเครียดคุณแค้นมาเนี่ย มันเรื่องเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวหรือที่ทำงานเนี่ยมันจะมีเรื่อง มาเหมือนเป็นลมเป็นพายุมาทำให้เราไม่สบายใจไม่ใช่ว่าบอกไม่ใช่ไพ่ใบนี้แล้วจะเป็นบ้านคุณไฟไหม้หรืออะไรไม่ใช่เปรียบเทียบไงตามแต่คนจะการกระทำของคนจะทำแรงหรือทำน้อยทำมากอะไรเงี้ยเหมือนคุณน่ะได้สารภาพบาปอะไรชีวิตคุณก็มีความสุขคุณก็อยู่ได้กับครอบครัวคุณมีการกินกันอยู่ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องไปพึ่งใครแต่ว่าที่คุณถ้าคุณไม่ปลงอะไรน่ะ ถึงตอนนี้คุณจะเหมือนว่าคุณอยู่ให้ขอให้คุณตั้งสติถึงคุณจะไม่บางคนก็ไม่ได้มีเรื่องที่เครียดแค้นมาแต่ให้คุณตั้งสตินะคะบางทีคนจะเอาเรื่องเข้าบ้านคุณน่ะ เขามายุแยงว่าบางทีเพื่อนเปรียบเทียบนะคะเนี่ยฉันไปเห็นแฟนเธอหรือสามีเธอหรืออะไรเนี่ยไปเจอกันนะเขาเรียกแค่เนี่ยนำเรื่องร้อนๆเพราะฉะนั้นให้คุณตั้งสติเรื่องร้อนๆมันจะได้ไม่เข้าบ้านชีวิตคุณเพราะครอบครัวคุณก็มีความสุขอยู่แล้วถึงคุณจะอยู่คนเดียวเนื้ออะไรแล้วแต่ชีวิตคุณก็มีความสุข เพราะฉะนั้นคุณต้องปลงคนเกิดวันพฤหัสต้องใช้คำว่าปรงให้ได้ ปรงให้ได้แล้วคุณจะเหมือนว่าหูคุณจะไม่เบา เขาจะไม่ได้ชักชวนคุณไปทำสิ่งที่ไม่ดีหรือจะไม่เอาเรื่องไม่ดีมาเข้านะคะวันนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปวันหนึ่งนะคะแล้วก็ขอให้คุณ ให้ผ่านพ้นวันนี้ไปให้ได้เนี่ยเพราะมันวันตกท้ายคุณต้องใช้ที่ตั้งสตินะคะ ใช้สติเป็นที่ตั้งเขาว่าไม่ให้คุณหูเบาไม่ให้เชื่อคนง่ายไม่ให้เจ้าอารมณ์นะคะของคนเกิดวันพฤหัสต่อมาของคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะว่าอันไหนคำไหนจะไปตรงของคน ไหนคนไหนจะได้รับนะคะของคนเกิดวันศุกร์ในวันนี้นะคะโอ้ขยันขันแข็งดีจังเลยการงานนี่คุณการเงินไม่ใช่การงานการเงินนี่เขาเรียกว่างานอันเนี้ยหมายถึงว่าคุณจะมีเงินก็เพราะคุณต้องทำของคุณเอง คุณจะต้องสร้างเงินของคุณน่ะไม่มีใครเข้ามากำนันให้คุณการที่คุณได้เงินมาเนี่ยเพราะการกระทำของคุณนะไม่ว่าคุณจะกระทำอะไรปฏิบัติสามีปฏิบัติใครก็คือคุณรักษาคนแก่ดูแลคนแก่เนื้ออะไรแล้วแต่เพราะเป็นการกระทำของคุณคือสร้างเงินไงสร้างเงินขึ้นมานะคะ ความสุขของคุณพีให้คุณใช้ชีวิตแบบชิลๆนะนั่งบนหลังม้าไปเรื่อยๆดีนะไม่มีอุบัติเหตุอะไรนั่งแบบความสุขพม้าไปแค่เหยาะๆใช้ชีวิตแบบราชาฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีฉันมีเงินฉันมีเครื่องดื่มให้ดื่มกินฉันใช้ชีวิตเหมือนฝันฝันล่ำล่ำลอยลอยไปนะคะแล้วความเนี่ยคุณก็จะมีการสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนกับฝูง มีคุณถึงยังไงนะต้นไม้ที่คุณอาศัยอยู่นะ อันเนี้ยเขาไม่ได้ออกดอกออกผลให้คุณที่หมายถึงชายคาต้นไม้ก็เหมือนบ้านที่คุณอาศัยอยู่เนี่ยเขาตอนเนี้ยเขาไม่ให้โชคให้ลาภคุณไงเขาไม่มีดอกออกผลให้คุณแต่ตัวคุณวาสนาคุณเป็นคน คุณก็จะอยู่เนี่ยคุณตัวคุณวาสนาคุณมีแต่เงินเห็นไหมเนี่ย สองคนเนี่ยมีแต่เงินแล้วจะเป็นคนไหนก็มีเงินทั้งนั้นเลยกลุ่มคุณเนี่ยคือไม่มีการเบียดเบียนไม่มีการอะไรสนุกเฮฮาไปได้เพราะการเงินทำด้วยตัวของคุณเองนะคะวันนี้วันดีค่ะของคนเกิดวันศุกร์นะเหมือนจะได้รับ จะเหมือนว่าเฮฮาโดยเพื่อนฝูงจะได้รับข่าวดีได้รับข่าวดีอะไรเงี้ยแต่โชคลาภยังไม่มีนะคะโชคลาภวันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีสิ่งที่คุณหวังข้อหนึ่งเฉพาะไพ่วันนี้แต่งานการงานการเงินทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาเพราะการกระทำของคุณเองไม่ใช่ของคนอื่นนะคะ ต่อไปก็ของเป็นของคนเกิดวันเสาร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์นะ โชคลาภเงินทองมันบดบังนะคะ นี่ คือคุณเห็นเงินไหม ต้นไม้เนี่ยบังเขาหมายถึงว่าคุณมีเนี่ยพลังเทพพลังเจ้าที่เจ้าทางเขาคุมสมบัติอยู่ที่ที่คุณอยู่เนี่ย เห็นไหมพลังเนี่ยพลังเทพพลังเนี่ยคุณต้องเปิดมาให้ได้เขาบังอยู่นะเนี่ยเริ่มต้นมาบอกให้ดูเลยว่าเขาบังอยู่ เนี่ย ข้างหลังเนี่ยคือเงินทางนั้นเลยแต่มีต้นไม้เนี่ยบังคือต้องแหวกออกมาให้ได้เทียนณที่ที่คุณอยู่จะเป็นบ้านเป็นหอพักเป็นอะไรก็ได้ถ้าเป็นหอพักเนี่ยอันนี้เป็นไพ่พลังเทพหมายถึงว่าถ้าเป็นหอพักคุณอยู่อาศัยเนี่ยคุณตั้งน้ำไว้แก้วก็ได้แล้วบอกว่ามาขออยู่อาศัยถึงจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมแคบๆอยู่แล้วให้มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเดี๋ยวเขาก็จะเปิดมาให้คุณเพราะว่านี่เขาเปิดมาว่าคนเกิดวันเสาร์จะอยู่ที่ไหนนะขอพรขอโชคขอลาภขอจากเจ้าที่แต่ว่าเขาจะให้โชคให้ลาภคุณเป็นอะไรเป็นเงินเป็นงานหรือเป็นการอุดมสมบูรณ์เป็นของกำนันหรืออะไรก็ตามแต่ใครจะได้ตามแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะคะ ราชินีคือว่าคุณนะเป็นคนถึงจะลำบากยังไงคุณเป็นคนที่เข้มแข็งคนเป็นราชินีก็คือราชินีเจ้าหญิงก็คือเจ้าหญิงเศรษฐีนีก็คือเศรษฐีนีคือเป็นอำนาจของตัวของคุณมันมีพลังอำนาจอยู่ในตัวคุณมันอยู่คุณจะดีหรือจะชั่วอยู่ที่การกระทำของคุณถ้าคุณแบบว่าตัวคุณคือราชินีนี่ไม่มีใครสั่งการคุณได้นอกจากคุณจะสั่งตัวคุณเองนะคะคนเกิดวันเสาร์ นะชีวิตคุณจะมีการเหมือนมีกามเทศเข้ามามีการ แจ๊ดมินเนี่ยเหมือนว่ามีการคุณจะได้เจอคนรักเก่าได้พบรักเก่ารักเก่าไม่ใช่ว่าเพิ่งจะรักกันมาเมื่อ10 ปี20 ปีที่แล้ว อดีตชาตินะคุณทั้งที่เพิ่งจะเจอกันเนี่ยนะคุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่เหมือนเราคุณรู้จักกันก็คืออดีตชาติไม่เคยเจอกันมานะแต่คุณจะได้เจอนะเหมือนจะได้เจอคนช่วยเหลือคนอุปถัมภ์นะตัวเนี้ยเหมือนจะมีคนหนุ่มสาวก็เหมือนจะได้เจอทำไมเราถูกชะตาเนี่ยก็คือว่าคนเราเคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะทำให้ไพ่วันนี้ของคุณเนี่ย คนเกิดวันเสาร์วันเนี้ยนะ ไพ่ออกมาแบบเนี้ยไม่อยากให้มีเวลาแค่ตะวันสางแค่นั้นอยากให้มีแสงสว่างเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีคิดให้ดีเพราะว่าพลังดีๆมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนั้นคุณอยากจะคนมีอำนาจเนี่ยคุณเป็นราชินีแต่งตัวเป็นราชินีนั่งบัลลังก์หรือว่าคุณอยากจะเป็นแม่ไปคนเด็กล้างชามล่ะมันอยู่ที่ตัวคุณคุณจะทำอะไรกับตัวคุณนะส่วนเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยเขาหมกเม็ดเงินเม็ดทองนะคะหมกเม็ดเนี่ยเม็ดเงินเม็ดทองคุณยังเปิดมาไม่ได้สักทีทำไงเขาก็ไม่เปิดเนี่ยมีสองหัวเนี่ยมีสองเนี่ยสองเทพเนี่ยให้คุณนึกเอาถ้าคุณนึกภาพได้เนี่ยจะมีสองคนเนี่ยหัว หวงเหลือเกินเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์อ่ะ ฝ่าจะก้าวถึงอันนี้ไม่ได้คุณก็ทำอาจจะใจอ่อนก็ได้เพราะวันนี้แจ๊ดบินเนี่ยมันเหมือนว่าคุณมีเนี่ยเทพไม่ใจอ่อนเทพเนี่ยหวงมาไม่เคยให้คุณเยอะแยะเลยสลัดมามึงทุกข์เหรอเอาไปหน่อยนึงนะอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่การกระทำของคุณคุณจะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวคุณกระทำนะคือไม่ว่าจะเป็นถึงจะไพ่เป็นผู้หญิงเนี่ยแต่ไม่ใช่เป็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มีพลังไพ่ใบนี้นะคะคนเกิดวันเสาร์ให้จำไว้นี่แจัดมินนี่ออกมาเนี่ยกรรมเทพนี่ออกมาเนี่ยเขามาบอกเขามาเปลี่ยนชีวิตเขาจะให้พลังเนี่ยเขาให้พลังคุณที่ดีๆเนี่ยเขา โบกมาเลยว่าคุณจะอะไรคุณจะได้เดินถ้าคนอยากต้องการความรักก็ได้ความรักคนอยากได้เงินได้ทองก็ได้เงินได้ทองคือสามใบนี่คือมันมีความสำเร็จให้คุณไงคุณทำเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังเอกอยู่ตัวนี้ ตัวคุณเองคุณจะทำแบบไหนคุณเนี่ยเขามาบอกอีกที่โบกให้อีกที่ปิดเนี่ยคุณจะทำไงให้เปิดนะจะได้มาแบบไหนจะทำยังไงวันนี้ขอบอกที่ว่าไม่อยากให้มีแค่สว่างแค่เวลาสั้นๆเพราะว่าคุณต้องคิดให้ได้พอมืดปุ๊บคุณก็เปิดทางของคุณก็คือจุดธูปขอพรเปิดน้ำตั้งอะไรเงี้ยแม้แต่ห้องสี่เหลี่ยมแค่ที่นอนก็มีสิทธิ์ของคนเกิดวันเสาร์คุณเคยอยู่คุดคู้คุณขอเจ้าที่เจ้าทางเงินเยอะแยะเลยเนี่ยเงินเยอะแยะเลยนะแต่ไม่รู้จะเป็นของใครให้คิดดูให้ดีให้นั่นดูให้ดีนะคะขอให้คุณโชคดีค่ะคนเกิดวันเสาร์ค่ะ